เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามานะครับ แล้วถามรายละเอียดสินค้าของคุณแต่ยังไม่ซื้อ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ซื้อตลอดไปนะครับ เขาอาจจะเข้ามาถามเพื่อขอรายละเอียดสินค้าก่อน แล้วเอากลับไปตัดสินใจ หรือว่าณตอนนั้นเขายังไม่สะดวก ยังไม่สิ้นเดือนเงินเดือนเขายังไม่ออก หรืออะไรก็แล้วแต่ คนตอบแชทของผมบางคนนะครับที่ผมจ้างเอาไว้เนี่ยพอลูกค้าไม่ซื้อในตอนนั้น ตีความไปว่าลูกค้าจะไม่ซื้อตลอดไปเลย แต่คุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าหลาย ๆ คนที่ซื้อสินค้าของผมเนี่ยบางคนน่ะเข้ามาสอบถามก่อน แล้วหลาย ๆ เดือนถึงค่อยจะกลับมาซื้อสินค้านะครับไม่ได้ซื้อตอนที่ถามตอนนั้นเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวคุณเองเนี่ยเวลาจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนั้นเลยหรือเปล่า ตอนที่คุณดูสินค้ามันก็อาจจะไม่เสมอไปนะครับหลายๆชิ้นคุณอาจจะดูไว้ก่อน แล้วก็อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งค่อยกลับมาซื้อเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับลูกค้าที่ทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดสินค้าของคุณก็เหมือนกันครับเขาอาจจะไม่ซื้อวันนี้ แต่อาจจะซื้อเดือนหน้าก็ได้ แต่ถ้าในตอนแรกคุณตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าเขาไม่ซื้อสินค้าคุณ คุณทำยอดขายหายไปอย่างน้อย 10%นะครับ ถามว่าผมรู้ได้ยังไง ตลอด 10 ปีที่ผมทำธุรกิจมานะครับ ลูกค้าผมแทบจะ 100%มาจากออนไลน์ ผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า 100,000 คน ผมเข้าใจสถิติพวกนี้ดีนะครับ นักธุรกิจท่านไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ ปรึกษาผมได้นะครับ ผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์